สวัสดีครับ เอ่อ สาวกโตโยต้า วันนี้เรามาเปลี่ยนถ่านรีโมทกันนะครับ รีโมทถ่านหมดนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ ไขควงปากแบน และก็ถ่าน โตโยต้าใช้ถ่าน เอ่อ เบอร์ ซี อาร์ หนึ่งหก เอ้ย สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับสังเกตมันจะมี เอ่อ รีโมท มันจะมีรู มีรูอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ โอ้ เล็บไหม ไขควงงัดเลยครับ ปั๊บ แกะ ออกมา จะมีฝาล็อก เปิดฝาล็อกตัวนี้ออก ฐานจะอยู่ตรงนี้นะครับ งัดออกมา แล้วก็เอาอันใหม่ใส่ ปึ๊บ ใส่นะครับ แล้วก็ปิดฝาตัวนี้ กดลงไปเลยนะครับ มีไฟขึ้นแล้ว เห็นไหม สังเกตมีไฟขึ้น เห็นไหมครับ มีไฟขึ้น แล้วก็ปิดฝา กดเลยนะครับ อืม อืม แค่นี้ไม่ถึงสามนาทีเปลี่ยนรีโมทเสร็จ ขอบคุณครับ